ถุงพ่อไปเลยพี่ มีแต่
ยกมือสามวาระรวดในหนึ่งวัน เป็นสภาฝักบัว นะครับสั่งได้เราก็เคยเห็น เราหยุดครั้งนั้นต่อมานะครับพอเลือกตั้งเสร็จ เป็นรัฐบาลรักษาการเขาบอกจะออกเป็นพระราชกำหนด พระราชกำหนดไม่ต้องผ่านสภาเราก็หยุดได้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ ครั้งที่สามเนี่ยสิบเจ็ดกุมภาเจ็ดร้อยห้าสิบต่อศูนย์ เพราะแรง พลังนะครับจากพี่น้องทั่วประเทศโดยเฉพาะสิบหกจังหวัดภาคเหนือ แต่งดำ ทุกกิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่สิบ มกราสิบเอ็ดมกรา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราแล้วก็สิบเจ็ดกุมภานะครับ ทุกครั้ง นี่คือสิ่งที่ครูภาคเหนือแล้วก็ครูทั่วประเทศได้ช่วยกัน ในนามสอทและคอท ทำไมเราต้องหยุดครับเรามีความชอบธรรมเนื่องจากข้อเสนอที่เราเสนอไปนะไม่ได้รับการแก้ไขกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยเสนอความเห็นจากพี่น้องเราไปแต่กรรมาธิการเสียงข้างมาก เขาไม่ฟังครับ เขาบอกว่าให้ไปแก้ ในวาระสองวาระสามในสภา เราบอกว่า ต้องแก้ก่อนเข้าสภาเราจึงเคลื่อนพบสสทั่วประเทศ ห้าร้อยคนห้าร้อยเขตสวอีกสองร้อยห้าสิบเมื่อวันที่สี่ถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาปีหกสี่ พอเราเคลื่อนนะครับเขาก็ยอม วันที่ยี่สิบห้าครม.มีมติว่าให้นำร่าง ก่อนเข้าสภาไปแก้เราก็ได้มาสามคำหนึ่ง วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงสองเปลี่ยนผอ.โรงเรียนเหมือนเดิมจาก ครูใหญ่เขาเปลี่ยนมาเป็นหัวหน้าสถานศึกษา แล้วก็บอกว่าจะให้เป็นผอ.โรงเรียนอย่างเดิมแล้วก็ ที่ได้อีกประการหนึ่งก็คือใบรับรองถูกเปลี่ยนเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ แก้ก่อนเข้าสภานะครับ ทีนี้ที่เหลือให้ไปแก้ในสภา ปรากฏว่าท่านวีรบูลไปเป็นกรรมาธิการ เสียงส่วนน้อยเขาไม่ฟังเลยครับตอนแรกก็ทำท่าจะฟังตอนหลังเขาก็ยกมือ มีหนำซ้ำเขาคุยกันในวงใน มาตราที่สำคัญที่ถูกแก้ไปโดย ในการประชุมครั้งต้นๆก็จะแก้กลับโดยเฉพาะมาตราผ่านรัฐสภา นอกนั้นผ่านไปหมดแล้วกฎหมายตำรวจ นะครับกฎหมายพรบส่งเสริมการเรียนรู้พรบสงฆ์ นะครับเหลือครูอย่างเดียว ที่ที่ธงของเขา จะต้องเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเมื่อเรารวมพลังว่าการหยุดของเราหยุดอย่างไรอะนะครับก็อย่างที่พวกเราทราบ ทั้งบนดินเราแต่งดำ ประชุมสัมมนา ใต้ดินประสานกับผู้มีอำนาจทุกฝ่ายทุกพรรค จนสุดท้ายเพิ่งมาเฉลยบอกว่าเราไปหาบุคคลสำคัญเขาบอกว่าคนที่หยุดได้คือนายกรัฐมนตรีคนเดียว คนอื่นหยุดไม่ได้ นะครับในที่สุด ผู้มีอำนาจยอม เพราะว่าใกล้เลือกตั้ง กลัวเสีย เสียคะแนน กลัวครูไม่รับ <laughs> นะครับนี่เป็นเป็นปัจจัยเอื้อที่ที่ทำให้เราหยุดได้สำเร็จ เราใช้กลยุทธ์ทั้งบนดินทั้งใต้ดินบนอากาศหรือในอวกาศ ตั้งแต่มูเตลูเนาะบนบานศาลกล่าว เผาพริกเผาเกลือนะครับศรีสะเกษเราก็ไปบนสมเด็จพระนเรศวร ไปบูชาพระพฤหัสบดีเมื่อวันที่สิบ ที่ข้างหอประชุมครุสภา แล้วก็ส่งออนไลน์ครับ ส่งข่าว แต่งชุดดำไปทั่วโลก ทั่วจักรวาล นะครับ นี่คือ กลยุทธ์ที่เราทำสำเร็จซึ่งมาจากพี่น้องผู้นำทั่วประเทศ วันนี้เรามาถึงทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งก็คือตอนนี้กฎหมายค้างท่อค้างการพิจารณาอยู่ในรัฐสภา ทางสามแพร่งคือหนึ่ง ถ้ามีรัฐบาล เสียงข้างมากเขาก็จะนำกฎหมายขึ้นมาพิจารณาต่อ พวกเราจะสู้ต่อไหวไหม แพร่งที่สอง ผู้มีอำนาจปล่อยให้กฎหมายฉบับนี้ตกลงไปตกตกจากสภา ไม่นำมาพิจารณาก็สามารถทำได้ แล้วก็ยกร่างใหม่ ทางแพร่งที่สาม ให้กรรมาธิการนำกลับไปพิจารณา โดยใช้กฎหมายฉบับเดิม นี่คือทางสามแพร่ง วันนี้สามแพร่งเราจะเลือกเดินทางไหน นะครับ ที่ประชุมเราก็เลยคุยกันนอกรอบบอกว่าทางที่สองคือปล่อยให้กฎหมายตกไป แล้วเราก็ตั้งเก้าสิบเก้าขุนพลขึ้นมายกร่างกฎหมายฉบับครูและประชาชน เอาสิ่งที่ดีที่สุด มายกร่างเป็นกฎหมายการศึกษา เราเลือก ปล่อยให้กฎหมายตกไป คนที่จะทำได้ก็คือผู้มีอำนาจครับ ก็คือพรรคการเมืองต่างๆที่จะมีมือในสภา แล้วก็มีมือของสว ดังนั้นวันนี้เราจะต้องมารวมพลัง นะครับว่าเมื่อเราสรุปประเด็นแล้วเราก็ต้องนำเสนอต่อสาธารณชนแล้วก็ พรรคการเมืองทุกพรรค
มาก็ด้วยการออกแบบนวัตกรรมเงินของครูทั้งนั้นรัฐไม่เคยช่วยเหลือตรงนี้ แต่พออยู่ดีๆไอ้คนที่บอกว่าคนคนดีนะมันพาไป จ่ายกันเกือบหมดแล้ว เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้อง ให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยว่าพรรคการเมืองใดที่มันบอกว่าจะเสนอเป็นกฤษฎีกาแก้ไขและนำเงินตรงนี้ให้ครู ไอ้นั่นแหละเราก็ควรจะยกย่องและอย่าเลือก ไม่นั้นไม่ได้ครับ เพราะตรงนี้สำคัญด้วยนะครับ แล้วสภาครู กลุ่มวิชาชีพที่เป็นวิชาชีพชั้นสูงทั้งหมด ทั่วโลกนะครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยนะครับเขาจะมีสภาเป็นของเขา ในสภาครูที่ชัดเจนที่มันออกแบบเป็นอะไรครับสภาของไทยเนี่ย
โดยเฉพาะมาตรา สิบเอ็ด มาตราที่ สิบเก้า แล้วก็มาตราที่ สิบสี่ วงเล็บ เก้า นะครับ ที่มันอยู่ในร่างพรบฉบับที่มันสลบสลายอยู่ในสภานะครับ แต่จริงๆผมก็ในใจหวังลึกๆว่าอยากให้มันมันไม่ฟื้นเลยนะครับ ก็เพื่อที่องค์กรครูเราทั้งสี่ภูมิภาคจะได้ร่วมกันคิด ร่วมกันถกว่าจะทำอย่างไรให้ได้ร่างพรบการศึกษาที่ดีที่สุดนะครับ มาใช้กับ นักเรียนมาใช้กับครูนะครับ แล้วก็ยกระดับคุณภาพการศึกษาของไทยให้มันให้มันเทียบเท่านานาอารยประเทศนะครับ และสิ่งที่ผมหวังไว้ในใจลึกๆอย่างไรก็ได้นะครับ ที่จะทำให้โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ก็ยังไม่มีคนพูดถึงเลยโรงเรียนขนาดเล็กคุณภาพของชุมชนเนี่ยยังยังไม่มีนะครับมีแต่พูดถึงโรงเรียนคุณภาพของชุมชนอย่างอื่นนะครับอันถ้าโรงเรียนขนาดเล็กคุณภาพของชุมชนมันเกิดขึ้นในในร่างพรบการศึกษาหรือพรบการศึกษาที่จะ
เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นประเด็นเดียว
พ่วงด้วยการตั้งกองทุนพัฒนาครู และสร้างรายได้ให้ออกเป็นอะไรนะพระราช พระราชกำหนดโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเขาร่างไปแล้วแต่ไม่รู้พรรคไหนแต่ไม่บอก เราไปช่วยร่าง เราไปช่วยร่างมาแล้ว นะครับขอยกมือครับ คนที่จะช่วยช่วยร่างพี่นิวัฒน์กับดรประสงค์ สุนทรีด้วย นะครับเราไม่ใช่กองทุนอะไรนะ